สวัสดีค่ะพบกับโปรตู่กูรูสุขภาพนะคะ วันนี้เราก็จะมาในคลิปที่ว่านกเขาไม่ขันทำไงดีนะคะ สาเหตุของนกเขาไม่ขันนะคะ วิธีการรักษานะคะ เบื้องต้นวิธีการป้องกันนะคะ เราไปตามคลิปนี้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โปรตู่ด้วยนะคะ สาเหตุของนกเขาไม่ขันนะคะ แล้วก็แบ่งง่ายๆก็คือแบ่งเป็นทางด้านร่างกายทางด้านจิตใจนะคะ ก็คือทางด้านจิตใจก็คือมีโรคบางชนิดเช่นโรคซึมเศร้านั่นเองนะคะ แล้วยาในการรักษาโรคซึมเศร้าเนี่ยมันก็จะมีผลข้างเคียงทำให้นกเขาไม่ขัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปตุก็ไม่แนะนำให้หยุดยาโรคซึมเศร้านะคะ ก็คือแนะนำให้กินยาต่อไปค่ะทางด้านจิตใจต่อมาก็คือภาวะเครียดนะคะ ใครที่เครียดมันก็ไม่มีอารมณ์ใช่ไหมตามนี้นะคะ ก็ปรับจิตใจกันนะคะ ส่วนสาเหตุทางด้านร่างกายนะคะ ก็คือ1นะคะ ผู้ชายที่อายุ 40 ขึ้นไปก็จะมีการพร่องฮอร์โมนเพศชายขึ้นมาเยอะมากนะคะทำให้นกเขาไม่ขันนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าเราพร่องฮอร์โมนนะคะ ก็คือการไปตรวจหาฮอร์โมนนะคะประตูแนะนำนะคะ ตรวจ 8 โมงเช้าถึง 11 โมงเช้านะคะ เขาก็จะวัดฮอร์โมนเพศชายใช่ไหมถ้าสมมติเราวัดฮอร์โมนเพศชายได้มากกว่า 34 นาโนกรัมขึ้นไปก็ถือว่าปกตินะคะ ดังนั้นนะคะก็ไปตรวจได้เลยถ้าพร่องฮอร์โมน และโรคประจำตัวบางชนิดนะคะ ได้แก่อันดับหนึ่งเลยนะคะ ที่เจอเยอะคือโรคเบาหวานนะคะ เพราะว่าการที่จะแข็งตัวของน้องชายเนี่ยก็คือมันต้องเกี่ยวกับหลอดเลือดอะไรพวกนี้นะคะ โรคต่อมาก็คือโรคความดันนะคะ โรคหัวใจนะคะ โรคทางระบบประสาท โรคพาร์กินสันก็ได้นะคะ โรคซึมเศร้า ผลข้างเคียงจากยาบางชนิดนั่นเองค่ะ ยาบางชนิดนะคะก็คือ 1 พวกยาแก้แพ้บางชนิดนะคะ ยาแก้ซึมเศร้านะ ยาโรคระบบประสาทนะคะ โรคพาร์กินสันพวกนี้นะคะ ก็ทำให้ผลข้างเคียงทำให้นกเขาไม่ขันได้นะคะ และนอกจากนี้นะคะก็เกิดจากการที่เลือดไปเลี้ยงตรงอวัยวะน้องชายเนี่ยคือน้อยนั่นเองค่ะ ก็คือทำให้เกิดทั้งหมดนี้ที่พูดมานี้ก็คือทำให้นกเขาไม่ขันได้ แล้วเราจะตรวจสอบเบื้องต้นง่ายๆยังไงนะคะ วิธีก็คือใช้สแตมนะคะ สแตมที่ไม่ใช่ดารานะ สแตมดวงเล็กๆนะคะ พันรอบน้องชายของเรานะคะอ๋อก่อนพันก็คือทากาวนิดนึงด้วยนะคะ ไม่ใช่สิ ทาน้ำเปล่าแล้วก็พันรอบน้องชายนะคะ ตอนที่กำลังแบบปกติอยู่นะคะ และทำการนอนค่ะ ถ้าตื่นเช้าขึ้นมานะคะ สแตมเนี่ยมีการฉีกขาดออกจากกันเนี่ยแสดงว่าน้องชายมีการฟังก์ชันขึ้นมานะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้นานอะไรเงี้ย แล้วก็พบคุณหมอต่อไปนะคะ ถ้าตื่นเช้าขึ้นมานะคะ สแตมเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยคือไปพบคุณหมอได้เลยค่ะ แสดงว่ามันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างแล้วนะคะ มาถึงนะคะ วิธีการแก้ไขนะคะ วิธีการแก้ไขก็คือ นวัตกรรมสมัยนี้คือเยอะมากเวอร์ที่ search มานะคะ ตามนี้เลยก็คือ1นะคะ การใช้ เจลทาเป็นฮอร์โมนนะคะ ก็คือจะทาแถวหัวไหล่นะคะ วันละครั้งนะคะ อันนี้คือคุณหมอก็ต้องสั่งเนาะเราก็ต้องทำการไปตรวจก่อน 2นะคะ ยารับประทานนะคะ พวกซิเดนาฟิลนะคะทารานาฟิลพวกนี้นะคะ แต่คุณหมอก็ต้องสั่งอีกเหมือนกันนะคะ จัดเป็นยาควบคุมพิเศษเนาะซึ่งตัวนี้นะคะมันก็จะมีผลข้างเคียงทำให้ปวดหัวร้อนวูบวาบได้นะคะแล้วก็ นอกจากนี้นะคะ นอกจากใช้ยาแล้วก็ยาสมุนไพรบางตัวก็จะเป็นพวก แปะก๊วยนะคะก็ได้นะคะ สารสกัดจากแปะก๊วย แล้วก็กินพวกสารสกัดจากโสมพวกนี้มันก็ช่วยเพิ่มเลือดไปเลี้ยงน้องชายได้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีการใช้เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วจะเป็นพวกกระบอกสุญญากาศนะคะ หรือว่าคลื่น shock wave นะคะ เหมือนไอ้เจ้าคลื่นเนี้ยค่ะ ปกติเจ้าคลื่นนี้นะคะ จะใช้ในคนไข้ที่ทำการเป็นนิ่วอะไรพวกนี้อยู่แล้วในการสลายนิ่วนะคะ ก็จะมีนวัตกรรมใหม่นะคะจึงช่วยเรื่องนกเขาไม่ขันได้นะคะ และการฉีดยาไปที่น้องชายโดยตรงนะคะ ซึ่งวิธีนี้มันก็จะน่ากลัวนิดนึงนะคะ มีหลากหลายวิธีเลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะการปฏิบัติตัวกันดีกว่านะคะ การปฏิบัติตัวก็คือ1นะคะลดความเครียดนะคะ ใครก็รู้นะคะ2ออกกำลังกายเน้นที่ cardio ไปเลยก็คือทำให้หัวใจเราเนี่ยคือแข็งแรงนะคะ และนอกจากนี้ก็คือเรื่องบุหรี่นะคะการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์นะคะทำให้นกเขาไม่ขันได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะสงสัยอะไรนะคะ หรืออยากให้โปรตู่ทำคลิปไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะโปรตู่ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ